2 1
สวัสดีครับ ผมนายภัทรพล จันทร์จาดนะครับไอทรบ1นะครับ วันนี้จะมาอัดโปรแกรม CX-Drive ในงานที่ 2 นะครับ ขั้นแรกนะครับเราต้องกดไฟล์แล้วก็ New นะครับ แล้วก็มาตั้งเป็น Servo เป็น R88D-KT นะครับ แล้วก็กดโอเค เสร็จแล้วมาที่ Driver แล้วก็ Training แล้วก็ Test Run นะครับ มาตั้งค่าความเร็วฝั่ง
เฮ้ย 2,000
เอ้ย ผิดผิดผิด แล้วก็อีกฝั่งก็เป็น 200 เหมือนกัน เสร็จแล้วนะครับก็ Test แล้วก็กด Servo on นะครับ แล้วกด forward นะจะหมุนทวนเข็ม แล้วกด stop นะครับ แล้วกด reverse จะหมุนตามเข็มนะครับ แล้วกด stop ขออนุญาตจบการทำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ